สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่องไม่มีอะไรเลย
เอ้ยอะไรพูดดีๆช่อง
ช่อง
อินโฟฮาร่า
และ
Channel
โอเค
รัวๆด้วย
ฮาร่า
ฮาร่าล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 า
วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม
แล้วก็อา Channel ด้วย
บอกแล้ว แล้ววันนี้เราก็จะมาเล่นส่งแป้งแบกร้องเพลงนะ และตอนและอุ๊ยฮาร่าเอาของแป้งโอเค
เร็วๆค่ะ
ซึ่งว่าเราจะทำกิจกรรมให้ตากล้องร้องเพลง และส่ง ถ้าตากล้องร้องเพลงเสร็จแล้วมันอยู่มือ ก็บอกและให้ตากล้องบอกว่า ให้ทาเองหรือทาคนข้างๆ หรือทาคนข้างหน้า
โอเค
อย่างนี้เลยปะ
ไปเลยกาก็เป็นผู้หญิงนะจ๊ะ
เดี๋ยวเราทำวงก่อน โอเค วงแรกนะ เริ่มเลยตากล้อง
ลิงลิงกระทอกินแล้วร่อนอร่อยจริงๆกินลิงกระทอกินแล้วร่อนอร่อยจริง
เอาแป๊บนึงนะขอโทษที วงมันไม่ใหญ่เกิน
ๆกินลิงเนื้ออะไรล่ะกินลิงเนื้อทอกินแล้วร่อนอร่อยจริงๆเฮ้ยเราเพกด้วยดิกินลิงเนื้อทอกินแล้วร่อนอร่อยจริงๆสีแดงก็ผ่านมาเห็นสีแดงก็ผ่านมาเห็นแอบเปิดไม่ใช่ อะไรวะจำไม่ได้
เปิดโกเยตีนะ
ไม่ใช่อะแกหวยช่วยแกใหญ่แค่เอาไว้อยู่ในตู้เย็นสีเหลืองก็ผ่านมาเห็นสีเหลืองก็ผ่านมาเห็นแอบเปิดตู้เย็นดีครับในครัวหาเย็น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 ช้างเย็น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 ทาหน้าตัวเองค่ะ
ฮาร่ามาเดี๋ยวพี่เทให้
นั่นทาหน้าตัว
ไม่ได้
ไม่ก็ทาหน้าตัวเองค่ะ
ตอนแรกเทไปอ่ะเทใส่หน้าเลยอุ้ยไอตูด
โอ้ยโดนกดอ่ะ
แต่ก็กดตดอ่ะกดอีกสิไป
ขนาดฮาร่าเคยกดเลย
ไม่ได้สิ
เหล
ต้องเป็นคนท้าให้
วิ
คนชนะเป็นคนท้าให้นะคะเยอะทีละคนเอาไป
แต่ถ้ามีเวลา
ตาตา
เบาๆเบาๆเฮ้ยทานุ่มนัวดิอ่ะตัวแต่ว่าถ้ามีเวลาว่างกะเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปนะคะกะการนี้เรามีเวลาว่างแหละไม่ใช่เวลาเรียน
ตาตา ค่ะ ลิงกินตะลอนกินแล้วนอนอร่อยจริงๆลิงกินตะลอนไอ้ทำไมไม่ทาหน้าพี่โบให้หน่อยอ่ะ
ไม่ไม่ไม่พี่แอนไปกากล้อง
ตากล้องก็ต้องชี้พี่ค่ะ
ว้าย
เข้าใจไหม
เมื่อกี้โทรศัพท์เกือบตกไปดูนะคะ
โอ้โหถ้าสองอันแค่นี้ก็ไม่
กินข้าว
นะเออเหอะช่วยด้วยเข้าตาหมดเลย
อ่ะให้คนโบ
โอ้น้ำมันอ่ะแม่
คุณโบ กินก่อนนะคะ โอเคถ้าได้เดี๋ยวค่อยเล่นเกมก็ได้เนาะเดี๋ยวปิดคลิปเลยเนาะ
ก่อน
ห้า
ต่อก่อน
ทุกคนยังไม่ได้ติดตามนะคะ อย่าลืมติดตามกันด้วย โอเคถ้านั้นไปเลยนะ บ๊ายบายกด subscribe ด้วย
บ๊ายบาย
กดติดตามด้วย บ๊ายบาย กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ
กดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่ง